ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไป ชิมชาจีนนะครับ มาดูว่า ชาที่ดีที่สุดในโลกนะครับก็คือชาจากประเทศจีนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชิมกัน วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากน้องละลินนะครับ จะมาช่วยแนะนำเกี่ยวกับชาจีนนะครับน้องละลินนี่เป็นคน12ปันนานะครับ เป็นคนจีนแต่ว่าพูดไทยได้นิดนึงนะครับนิดนึงเพราะเคยไปเรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามีคำถามอยากได้ความรู้จากน้องละลินนะครับ เกี่ยวกับเรื่องชาจีนนะครับ ชาจีนนี่คือยังไงครับ
茶呢，是中国是茶的故乡。中国人喝茶呢，至少也有4700年的历史了。然后茶呢，作为中国的传统饮品，它之所以称之为中国的传统饮品，是因为它喝茶呢对人体有很多的益处，像比如说可以清热去火呀、解烟毒啊，或者是减肥、刮油这样子，或者是养胃护胃这些都有，就是对人体的身体对身体比较好嘛。
ครับก็น้องเขาบอกว่า ชาของจีนนะครับมี วัฒนธรรมในการดื่มชามาประมาณ 4,700 ปีแล้วนะครับแล้วก็สืบทอดจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งคนจีนนิยมดื่มชากันมากนะครับส่วนชาแต่ละ พื้นที่ก็มีสรรพคุณที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วสรรพคุณในการดื่มชาจีนนะครับ มันให้ประโยชน์อะไรครับ
嗯，刚才呢，我也跟大家就是说了一下嘛，喝茶的益处。像生普的话，它可以清热去火，然后减脂、刮油、解烟毒啊，对，特别是女孩子喝了以后抗氧化、抗衰老这方面也是挺好的。像熟普的话，它可以就是养胃护胃，然后可以降我们的三高，然后解酒，这样子也可以的。
ครับผมก็ น้องละลินก็ได้อธิบายนะครับว่าสรรพคุณ ในการดื่มชานะครับก็มี แก้ร้อนในนะครับแล้วก็ ทำให้ ลดน้ำหนักนะครับแก้ร้อนในลดน้ำหนักแล้วก็ ลดความดันลดน้ำตาลในเลือดนะครับลดไขมันนะครับ ล้างกับกรดในกระเพาะอาหารนะครับและโดยเฉพาะ คนไหนที่ชอบสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มเหล้านะครับก็ช่วยล้างสารพิษนะครับที่มาจากบุหรี่กับเหล้าครับแล้วลักษณะชาที่ดีและมีคุณภาพนะครับมันต้องเป็นชาลักษณะแบบไหนครับ
嗯，一般的话，树龄越高，它茶的价值、它的质量的话就会更高一些。像在中国，最古老的一棵古树茶已经有3200年的历史了，是在我们云南的临沧市凤庆县。
อ๋อครับก็ ชาที่มีคุณภาพที่ดีนะครับก็ต้องเป็นชาที่ปลูกในพื้นที่ภูเขาสูงนะครับแล้วชาที่มาจากต้นชาที่มีอายุมากนะครับก็จะได้คุณภาพตามที่อายุ ของต้นชานะครับซึ่งชาที่มีอายุมากที่สุดในประเทศจีนนะครับก็อยู่ที่ หยินชางนะครับมณฑลยูนนานนะครับมีอายุถึง 3,200 ปีครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะให้น้องละลินนะครับช่วยสาธิตในการชงชาให้กับเรานะครับ
นี่คือน้ำเดือด อันนี้คือแก้วที่ชงชา อันนี้คือแก้วที่เก็บชา อันนี้คือกลม อันนี้คือ ที่คีบ อันนี้คือชาค่ะ แล้วก็อันนี้คือแก้วที่ดื่มชาค่ะ อันนี้คือที่ทิ้งน้ำค่ะ
อันนี้ ถ้าเป็นน้ำแรกนี่เขาก็จะเอาทิ้งนะครับเขาจะไม่ดื่มนะครับชาน้ำแรกนี่จะมีความขม ส่วนที่จะดื่มได้ก็เป็นชาที่ผ่านน้ำครั้งที่สองครับ สังเกตลักษณะของสีชานะครับ ชาครั้งน้ำครั้งที่สองจะมีความใสนะครับไม่มีความข้นเหมือนครั้งแรกนะครับ
ขอฉันหน่อยค่ะ
ครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองชงชานะครับอันนี้เป็นชาที่มีราคาแพงนะครับ แล้วเราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างชา ราคาแพงกับราคาถูกเนี่ย มันมีรสชาติหรือมีลักษณะต่างกันยังไงนะครับ ครับโดยน้องละลินนะครับจะเป็นคนสาธิตในการชงให้ครับ ชาที่ กำลังชงนี่เป็น อันนี้เป็นชาอะไรครับ
ชามาเคค่ะ
ชาหมาเคนะครับกิโลหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 4,500 หยวน ก็อยู่ที่ราคา 20,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นเงินไทยเนาะ ก็ผ่านไปประมาณ1 นาทีครับชาที่อยู่ในน้ำร้อนก็เสร็จละ อันนี้ต้องแช่ไหมครับ
ไม่ต้องเช็ค
อ๋อไม่ต้องแช่นะครับ ดูสีของชานะครับ จะมีความใสนะครับ ครับผมคราวนี้เราก็มาชิมกันนะครับ ว่าระหว่างชาที่มีราคาถูกนะครับ ซึ่งชาตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณกิโลละ 350 บาทนะครับ แล้วก็ชาที่มีราคาแพงนะครับ ราคาอยู่ที่ 22,000 กว่าบาทต่อกิโลนะครับ เราก็มาชิมชากันนะครับว่า นี่เป็นชา ราคาถูกนะครับ รสชาติก็คือจะมีความฝาดนะครับและมีความขมนิดนึงแล้วก็กลิ่นของใบชาเนี่ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ส่วนแก้วนี้เป็นชาที่มีราคาแพงนะครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอม แล้วรสชาติจะกลมกล่อมนะครับ ไม่มี ความฝาดแล้วก็ไม่มีความรสขมนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณน้องละลินมากนะครับ ที่ให้ มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับการชงชาของ ประเทศจีนนะครับ ขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะ